มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหะระติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ อะตะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายายิกานังเทวานังเอตะ ทะโหสะ อะยังโขภควาสักเกสุวิหะระติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิสะ สะทหิโลจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควาเตนุปะ เตนุปะสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริสัมปุริโสสัมมิชิตังภาวาพาหังปสาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควะโตปุระโตปาตุละหังสุ อะตะโขตาเทวตาภควันตังอภิตวา อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปลาชิตะสังขันติอะทะโขอปลาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทะหัสสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารทีสารถีวะเนตานิคา นิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติตาติ อะทะโขอปลาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวา อิขีลังเชตวาปลีขังอินทะขีลังโอโอหัจจะมณีชาเตจะลันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปลาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังอาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติ อะถโข ภควะ ภควาภิกขูอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุ โลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตปิ ภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิ เตภิกขเวภวิสสันติอนาคะตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะละมะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกะโลถะภาสิสสามีติ เอวัม พันเตติโขเตภิกขูวะภควะโตปัจจันปัจจัส ปัจจัสโสสุงภควะ เอตทะโวจะ สิโลกะมนุ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหวสันลีนาโลมะหังสา ภิสัมพุโนโอทะ โอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนะมา สันนะมะนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวนากาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกากายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสานะทัสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงทะสหัสสังอะทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาสัพพาพุตตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขากุมภากะปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะหะชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชะคะหิโกเวปุลละสะนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะลัตโตลัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลุโหตัปปะสาสติ กุมพันตานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตะลัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตถะทัตตะลัตโถทักขิเนนะวิลุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตลังทิสัง จัตตาโลเต มะมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลละมานาอัตถังสุวเน กาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันวัญจนิกาสถา มายากุเตนตุเวเตนตุวิตูจะวิตุโทสหะ จันทะโนกามะเสโถจะกินนุขันตุนิขันตุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาจะมาตลิ จิตตะ เสเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัจฉสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพะรัสสตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทถะรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตลาสุปันนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานมาสิ สุปันนโนเขมะมะกาสิ พุทโธ สันสันตาสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวัตเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมาอสุราเทนะวะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจิสหะ สะตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเทเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทิเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยักมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทะพะลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะ อะริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโก ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโย อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสา มานุสุตตมา หิตาปะตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคะมหาปาละคะอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาละคชามิสกายะจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะจุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาดุตุสิตายามากัตถลา กัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะละติโนอาคูอะถาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุตตชาติมัคขีลังโอคะตินนะมนะสาวะสาวัง มมนาสาวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะสนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพัม พัมมะโลกานังมหา พัมมะพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิส มากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะ มัน มัชชโตอาคาหาลีหาลีหาลิโตปริวาลิโต เตสัพเพอภิกันเตสินเทเท เวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตตะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะลังกัตวา เภระวัง ยะถาปาวุสโภ เมโฆ ยะถะนะยันโต สวิชชุโก ตะทาโสปัจจุทาวติสังกุฏโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามาภยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ